เจ้าจะเข้าศาสนาฮินดูงั้นเหรอข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอมเด็ดขาด ข้าจะทำลายมันให้หมด
หยุดนะ อย่าลืมนะว่าพระเยซูของเจ้าก็อยู่ตรงนั้น เจ้าจะดูหมิ่นพระเยซูหรือไง
ไม่อยากจะเชื่อเลย เจ้าไม่เข้าใจคนอินเดียพวกนี้หรือยังไงกัน พวกมันน่ะไม่มีทางจะเข้าข้างเราหรอก
พวกนั้นกำลังรวมกำลังช่วยลักษมีใบ เราต้องหยุดพวกมันไม่อย่างนั้น ลักษมีใบจะกลับมามีอำนาจ ก่อปฏิวัติอีก ไม่ข้าไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเด็ดขาดแล้วนางจะทำอะไรได้เราก็แค่ทำลายขวัญกำลังใจของคนจันสี แค่นี้ลักษมีใบ ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว นางไม่ใช่ราชินีแล้วกองทัพก็ไม่มี ถ้าไม่มีการสนับสนุนนางจะสู้อย่างไรข้ารู้จักนางดี นางไม่อยู่เฉยแน่นอน นางจะต้องทำอะไรบางอย่าง แล้วนางจะทำอะไรได้ล่ะ
รันติกูรูมาพร้อมกองทัพของเขาแล้ววิ่งแล้ว
ข้าเข้าใจแล้ว ว่านางทำอะไรในฐานะราชินีไม่ได้ แต่ว่านางจะทำอะไรต่อ นางจะเป็นคันตีกูรูตามเคย ใช่ เจ้า นางจะปล่อยทาทยาโทเปออกมาจากคุก แต่ว่าครั้งนี้ ข้าจะเตรียมพร้อมข้าจะบอกทุกคนรอบจันซีให้เตรียมกองกำลังต่อต้าน
แล้วเจ้าจะทำอะไร
รอดูไปเถอะ
ยังไงกันเนี่ย
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
อะไรขึ้นเนี่ย
อะไรนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
มีอะไรหรือเปล่า
โปรดฟังโปรดฟัง ถ้าใครช่วยคันติกูรู คนนั้นจะต้องตายอย่างทรมาน นอกไปจากนั้นใครก็ตามที่จับตัวครันติกูรูได้ คนคนนั้นจะได้เงินตอบแทน 50,000 รูปีจากทางอังกฤษ โปรดฟังโปรดฟัง โปรดฟังโปรดฟัง
ถูกต้องนะ
นี่มันไม่ถูกต้องนะเป็นแบบนี้ได้
มันไม่ถูกเลยนะเนี่ย
แบบนี้มัน
ยังไงเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ถูก
ไม่ใช่อะ
มันไม่
นะ
เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงอ่ะ
ถูกต้องนะ
ประกาศอย่างนี้ได้ยังไง
ทำไมเกิดแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
นั่นนะสินี่มันไม่ถูกต้องเลยนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันนี่
พระเจ้า ท่านจะทดสอบข้าอีกนานแค่ไหน อีกกี่ครั้ง คนอย่างลักษมีใบไม่ยอมง่ายๆหรอก ไม่มีทางองค์ชายเร็วเข้าดูสิ หม่อมฉันเอาอะไรมาให้
<gasps>
ข้าไม่มีทางตอบแทนเจ้าได้เลยไม่ท่านราชินี หม่อมฉันทำทุกอย่างก็เพื่อท่านเท่านั้น หม่อมฉันเอามันมาจากวังของท่านเอาอาหารให้ทุกคนเลยนะ ท่านต้องกินด้วยนะหม่อมฉันจะดีใจมาก แล้วเจ้าล่ะ มันคือเกียรติของหม่อมฉัน ไม่มีใครได้ทานอาหารกับราชินีแบบนี้กันได้ง่ายๆ และตอนนี้อาหารก็ เหลือน้อยมากแล้ว ถ้าอาหารหมดล่ะ เราแบ่งกัน กินก็ได้นะ เจ้าเป็นอะไร จันซีของท่านอยู่ในสภาพที่แย่มาก ประชาชนก็ย่ำแย่ ที่สำคัญไปกว่านั้น ตอนนี้เงินในคลังของท่านจะถูกส่งไปที่เกลเลอร์ด้วยกองทัพของอังกฤษแล้วล่ะ ท่านราชินี
ท่านราชินี เราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว มันคือทรัพย์สินของจันทรี เราเสียมันไปไม่ได้
ข้ารู้ท่านอาจารย์ ทหารที่เรามีก็กำลังหิว อาวุธก็ไม่มี อาหารก็ไม่มี ข้าทำอะไรไม่ได้ในฐานะราชินี หรือครันตีกูรู ที่น่าเศร้าก็คือ ไม่มีเมืองไหน หรือว่าอาณาจักรไหน พร้อมที่จะช่วยเราเลย และที่สำคัญในตอนนี้ไอ้พวกอังกฤษนั่นมันประกาศจับคันตีกูรูด้วยค่าหัว 50,000 รูปี
ท่านแม่ เล่านิทานให้ข้าฟังหน่อยสิ
อย่าพึ่งเลยจ้ะ เอาไว้ แม่เล่าให้ฟัง
แต่ท่านมักจะเล่านิทานให้ข้าฟังตอนกินอาหารนี่
มานี่องค์ชาย หม่อมฉันจะเล่าให้ฟังเอง กาลครั้งหนึ่งเคยมีโจรกล้า โจรนั้นเคยลักขโมยของเพื่อเอาไปเลี้ยงประชาชนคนธรรมดา เขามีชื่อว่า โรบินฮูด ทุกคนเรียกเขาว่า องค์ชายแห่งโจรด้วยความรัก คติของเขาก็คือ ขโมยเพื่อคนยากลำบากและคนจน เขาเชื่อในความมั่นคง เขาไม่เคยทนความอยุติธรรมได้
แล้วโรบินฮูดเขากล้าเหมือนแม่ข้าไหม
ใช่ เขากล้า และเขาน่ะมักจะใส่หมวกที่สวยที่สุดด้วยนะ และใส่ชุดเกราะที่สวยที่สุด เขาผมยาวและเดินทางเร็วกว่าลม ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน แล้วก็หายไปเมื่อไหร่ เขามักจะช่วยเหลือและเลี้ยงดูคนยากจน นั่นทำให้ทุกคนมองว่าเขาเป็นผู้กอบกู้ และที่สำคัญก็คือเขาเก่งทางด้านการธนูและใช้ดาบ
ผู้กอบกู้คืออะไร
ผู้ผดุงความยุติธรรม คนที่ทำลายคนชั่ว ช่วยคนดี เพราะว่าทั้งหมดนี้ ประชาชนเลยมองว่า เขาคนนั้นเป็นเหมือนกับพระเจ้า บนโลกนี้ เมื่อเกิดความอยุติธรรมขึ้น พระเจ้าก็จะจุติลงมาฆ่าคนบาปและคนไม่ดี และประชาชนจะเรียกคนคนนั้นว่าเทพพระเจ้ามาโปรด
ใช่เลย ใช่เลยล่ะ ทุกวันนี้หลายคนก็ยังคิดว่า ถ้ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นโรบินฮูดก็จะมาช่วย เขาจะมาจากที่ไหนหรือว่ามาตอนไหนก็ได้ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะอยู่แถวพุ่มไม้ก็ได้นะโอ้
ฮ่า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 ได้เห็นผลผลิตมากขนาดนี้ข้ารู้สึกสบายใจมากเลย เราจะส่งมันไปขายที่จันซีโกราคา10 เท่าเลย
เราควรจะมีเพื่อนเป็นชาวอังกฤษเข้าไว้ คนจันซีนางโง่นัก พวกนั้นเผานาของตัวเอง
ใช่
พวกนั้นกำลังจะอดตายแล้ว ตอนนี้ผลผลิตของเราเป็นที่ต้องการมาก เราก็จะได้เก็งกำไร2 เท่า แถมตอนนี้อาจจะขึ้นกำไรเป็น10 เท่าได้เลยที่จันซีเนี่ย
ฮ่า ฮ่าฮ่าใช่เลย
รวยรวย
โอ้โห
โอ้โห
พอแล้วการเดินทางของเจ้าจบลงตรงนี้
แต่ว่าเราคือพ่อค้านะ
พ่อค้าอย่างเจ้าน่ะน่าละอาย คนที่เอาเปรียบคนจนน่าอาย วันนี้เพราะว่าชาวอังกฤษ ชาวจันซีเลยต้องอดอยาก และพวกเจ้าขายผลผลิตของพวกเจ้าโดยเก็งกำไรขนาดนั้นได้ยังไง ชิงทุกอย่างไปจากพวกเขาเอามันไปแจกจ่ายให้กับประชาชน
ไม่
อย่าเลยอย่าเลย
อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้เราตายแน่เลย
แย่แล้ว
เอาทุกคนไปแต่ว่าไว้ชีวิตเราด้วยนะ
คนอย่างเจ้ามีความคิดต่ำๆไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่
แต่เรายังมีลูกเมียนะให้อภัยเราด้วยเถอะ
ไปซะรันบาคูราให้อภัยเจ้า
รันบาคูราเหรอ
รันบาคูรา
แด่แผ่นดินแม่แด่อินเดีย
แด่อินเดี
ได้อินเดีย
ไดเนีย
ย
เอาทุกอย่างไปจากพวกมัน
อย่าเอาไป มันไม่ใช่ของเรา มันคือภาษีของอังกฤษพะยะค่ะ
ประชาชนจากมอสกำลังอดตาย แต่ราชาของเจ้า มัวแต่เอาใจพวกอังกฤษอย่างนั้นน่ะเหรอ
ราชาของเราฆ่าเราแน่
บอกราชาของเจ้าว่า ของพวกนี้เป็นของประชาชนที่ยากจน และรันบาคูราได้ขโมยมันไปเพื่อประชาชน ห้ามใครในบุนเดลคานร่วมมือกับอังกฤษก่อความชั่ว
ท่าน กองกำลังมาจากเกลเลอร์ พร้อมจะเอาสมบัติไปแล้ว
ท่านดาฮูซี่ไม่เสียเวลาเลยสินะ ข้าว่า ข้าเคยเห็นหน้าเจ้าที่ไหนนะ นี่เจ้าคิดว่า จะไม่มีใครจำเจ้าได้งั้นเหรอ เจ้าจะมาหลอกข้าเพื่อจะเอาสมบัติจันสีไปอย่างนั้นสินะ ข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง เจ้าโง่นี่
ท่านเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ใช่คามา ข้าคือบิมสิงห์ กัปตัน บิมสิงห์ ท่าน4 ปีที่ผ่านมาข้ารับใช้ชาวอังกฤษมาตลอด ข้าอยู่ในกองทัพอังกฤษอย่างทุ่มเท และเต็มใจ และทางอินเดียตะวันออกได้ให้เหรียญรางวัลเป็นการตอบแทนข้าด้วย นี่ไงเล่า ตอนนี้แม่ทัพชาวอินเดีย ได้มองว่าข้าเป็นกัปตัน ที่น่าไว้วางใจในตอนนี้ เลยส่งข้ามาที่นี่ เพื่อรับสมบัติไป
อย่างนั้นเหรอ เจ้าอยากจะให้ข้าเชื่อว่าเจ้านะ ไม่ใช่ขามาสินะ
ข้าบิมสิงห์ กัปตันบิมสิงห์
งั้นแสดงว่า เจ้าจะพูดว่าเจ้าไม่เกี่ยวข้องกับลักษมีใบสินะ
ไม่มีทางหรอกท่าน ถ้ามีโอกาส ข้าจะจัดการกับลักษมีใบ
อ๋อโอเค
แน่นอนท่าน นางคือศัตรูของชาวอินเดียตะวันออก นางคือศัตรูของข้าเหมือนกัน
โอเค เจ้าไปได้ ข้าจะเรียกตัวเจ้ามาออกภารกิจถัดไป
ได้ท่าน
ท่านครับท่านแม่ทัพส่งสารมาครับท่าน
มีอะไรเนลสัน ดาฮูซี่เขียนมาว่าเราไม่ควรจะรีรอขนส่งสมบัติ มันจะต้องไปถึงเกลเลอร์ให้เร็วที่สุดเขาคงจะกลัวว่า รันบาคูราจะปล้นสมบัตินะสิไม่หรอก ข้าคิดว่าดาฮูซี่ไม่ได้ห่วงเรื่องรันบาคูราแต่ว่าราชินีลักษมีใบ หรือว่าครันตีกูรูตั้งหากที่เขาเป็นห่วง เขาสั่งมาชัดเจนบอกว่าถ้าเรายังจับตัวครันติกูรูไม่ได้ เราก็ไม่ควรจะเอาสมบัติออกไปจากจันซี ถ้างั้นแสดงว่าเรา จะต้องจับตัวครันติกูรูทันทีสินะ แต่ว่าจะทำยังไงล่ะ ท่านเก็บสมบัติเอาไว้ในหีบ เรามาคิดดูกันก่อนว่าเรา จะจับคันตรีกูรูยังไง ท่านตอนนี้ท่านเก็บสมบัติไว้แล้ว ท่านอย่าเพิ่งผลีผลามนะท่าน มีอะไรล่ะ เปล่าท่าน ท่านแค่ทำตามที่ข้าบอกเถอะ เร็วๆเข้า รีบๆทำให้มันเต็ม
ครับท่าน
<laughs> เจ้าเจอลักษมีใบไหม
ไม่เจอ จะทำยังไงได้ล่ะ ก็ตอนที่ข้าไปถึงที่นั่นราชินีลักษมีใบก็เปลี่ยนที่อยู่แล้วแต่ไม่ต้องห่วง ว่ากันว่าบางทีหมาก็ยังมีวันดีของมัน อีกไม่นานลักษมีใบจะต้องแพ้ แพ้เราอย่างแน่นอน
แล้วเราจะจับตัวคันติกูรูได้ยังไง